เพื่อนๆวันนี้เราจะมาเอาฟางกันนะคะ เอาฟางฟางมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆทำได้หลายอย่างฟางเนี่ย เอาเอาจะเอาไปใช้ที่สวนค่ะ ใช้ที่สวน เริ่มปนแล้วค่ะ ทำปุ๋ยหมักก็ได้นะคะฟาง เนี่ยพอย่อยสลายนี่ก็จะเป็น เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยอะ่ะ ปกติก็สีข้าวเสร็จก็ไม่เคยเอาฟางไปไหนค่ะเพื่อนๆจะเก็บเอาไว้ทำปุ๋ยหมัก แต่วันนี้เอาไปใส่สวนก่อน เอาไปใส่สวนมั่ง เอาไปใช้ในสวนมั่งเอาทำปุ๋ยหมักมั่งค่ะ โดนฝนเห็ดฟางก็ออกนะคะเนี่ยเก็บไปหลายรอบแล้วเห็ด ได้ถุงเอาไปเยอะๆหน่อย ได้แล้วเพื่อนๆไป เอาไปสวนกันค่ะ นี่เพื่อนๆ เอามานี่นี่เพื่อนๆรู้จักหญ้าแห้วหมูไหมนี่ หญ้าพวกนี้เอาออกยากค่ะ ถางแล้วก็เกิดขึ้นมาเพราะว่ารากเขาอยู่ข้างล่างเขาจะเป็นเง่าอยู่ข้างล่าง เนี่ยต้องต้องขุดขึ้นมาค่ะต้องต้องขุดขึ้นมาแล้วตากแดด เนี่ยมันจะมี เง่าอย่างนี้อยู่ข้างล่างจริงๆคนไทยเขาใช้เป็นสมุนไพรเนาะตากตากล้างให้สะอาดตากแล้วก็ชงเป็นชาดื่มแก้ปัสสาวะขัด แต่เนี่ยโหเอาออกยากกำจัดยากเพื่อนๆ ก็เลยเนี่ยวิธีที่ง่ายเนี่ย นี่เลย ฟางนี่เลย โปะเข้าไปอย่างนี้เลยหนาๆเลยเพื่อนๆ เนี่ย รับรองเกิดไม่ได้แน่เลย โปะเข้าไปเลยหนาๆเลยค่ะ หนาๆเลยเพื่อนๆ เนี่ย ประโยชน์ของฟางนะคะ โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ